และแน่นอนครับ คลิปนี้เราอยู่กับ map Anime Last Stand นะฮะ ใช่ครับ ตอนนี้ map อัปเดตแล้ว อัปเดตรอบนี้เนี่ยเท่าที่ผมรู้มานะครับ ก็จะมี Christmas Event Battle Pass ใหม่ raid ใหม่ ตัวในอินใหม่ และที่สำคัญที่สุดนะฮะ ตัว Godly ใหม่ oh my god ผมกลัวว่าตัว Godly ใหม่เนี่ย มันจะเป็นตัว limited มาก ๆ เลยนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันมาพร้อมกับอีเวนต์คริสต์มาสนี่แหละ ฉะนั้นคลิปนี้ผมจะต้องทำตัว Godly ใหม่ให้เสร็จให้จงได้นะฮะ เริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน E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  Store จำหน่ายไอดีไก่ปลาไก่เพชร ไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ คุณอยากฟาร์มในเกม Roblox แต่ไม่มีเวลาฟาร์ม ใช่หรือไม่ขอแนะนำ UgPhone แอปคลาวด์สุดเจ๋งที่จะช่วยการฟาร์มของคุณ เป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Roblox Map Toilet Tower Defense Five Nights ทรี ดี หรือ Meme C ก็ใช้งานได้สบายๆ UgPhone จะช่วยคุณฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้คุณจะปิดมือถือ ปิดคอม คอมบึ้ม หรือไม่มีเน็ต ระบบยังทำงานต่อ ฟาร์มให้คุณอย่างต่อเนื่อง ราบรื่น ลดปัญหาแบตเตอรี่มือถือเสื่อม หรือค่าไฟพุ่ง เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น พร้อมรับส่วนลดพิเศษ ยี่สิบ บาท เพียงใส่โค้ด ยู จี สาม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  แอปใช้งานง่ายอยากทดลองฟรี คลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วเริ่มฟาร์มกันได้เลยครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับคุณผู้ชมมาใส่โค้ดใหม่กันก่อนละกันนะฮะ แต่ว่าโค้ดใหม่เนี่ยผมใส่ไปหมดแล้ว สามารถใช้งานได้ทุกโค้ดเลยนะฮะ เริ่มจากโค้ดแรกเลยนะคุณผู้ชมโค้ดนี้โค้ด sorry นะฮะ ใส่ไปได้เลยนะครับ โค้ดที่สองนะครับโค้ดนี้ New Godly นะฮะ ใส่ไปได้เลยนะครับ โค้ดที่สามครับโค้ดนี้ Christmas Grade ใส่ไปได้เลยนะครับ โค้ดที่สี่ คือโค้ดนี้ครับ เป็นโค้ดสุดท้าย Event Battle Pass นะฮะ ใส่ไปได้เลยนะครับ นี่คือโค้ดทั้งหมดแล้วที่ผมเนี่ยหาเจอ ถ้าคุณผู้ชมมีโค้ดมากกว่านี้นะฮะ คอมเมนต์ด้านล่างด้วยละกันนะ โอเค อย่างแรกเลยครับคุณผู้ชมที่มันแบบเตะตาที่สุดนะครับ นั่นก็คือปุ่มนี้ Holiday Event นะฮะ นี่กดมาปุ๊บ มันจะเขียนว่า Daily Gift Hunt นะฮะ หมายความว่าเราต้องทำ quest สอง quest นี้ quest นี้ quest นี้นะครับคุณผู้ชม quest แรกของผมเนี่ยก็คือการสุ่ม buff ให้กับ unit ห้า รอบนะฮะ quest ที่ สอง ลงดันธาตุให้สำเร็จ สอง รอบนะครับคุณผู้ชมค่อนข้างง่ายเลยนะฮะทำ quest เสร็จได้กล่องของขวัญไปสุ่มของอีกทีนึงนะฮะ ของที่จะได้ก็จะมี rate ประมาณนี้ กล่อง tier หนึ่ง กล่อง tier สอง กล่อง tier สาม ตามนี้เลยนะฮะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้า และ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ต่อไปครับอันนี้ Holiday Battle Pass นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะมีให้เติมด้วยนะฮะ Premium Event Pass เติมได้ หกร้อยเก้าสิบเก้า Robux แพงโพด <laughs> แต่ก็ถือว่าน่าเติมอยู่นะคุณผู้ชม เพราะว่าของที่ได้เนี่ยเลื่อนดูแล้วเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะ โดยเฉพาะที่มันแจก Mythic Speed Shard เยอะๆแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มเลย แล้วก็ได้ตัว shiny ตัวนี้ด้วยนะฮะ เอมิเลียนั่นเองนะคุณผู้ชม พูดตามตรงนะฮะ ผมไม่เคยดูเมะเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเมเรื่องนี้เนี่ยสนุกหรือเปล่านะคุณผู้ชม ถ้าทำแล้วก็สามารถเคลมได้ตรงนี้ skip level ได้เหมือนเดิมเลยนะฮะ แล้วก็ผมลืมบอกครับว่าผมเนี่ยรับของรางวัลจาก Battle Pass อันนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ได้มาเป็นเอ่อของประมาณนี้แหละนะคุณผู้ชม แล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ นี่ Rogue Ranger นะฮะ ได้ตัวนี้มาด้วยเป็นตัว mythic ไม่รู้ว่า Evo ได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมก็ช่างมาละกันนะฮะ เอาเป็นว่าเคลมเรียบร้อยแล้วบอกให้รู้เฉยๆนะครับ แล้วก็มันจะมีอันนี้ด้วยครับ Winter Wheel ก็มาหมุนกันได้นะคุณผู้ชมผมหมุนไปแล้ว เกลือ เรามาดูตรงนี้ก่อน summon นะครับคุณผู้ชมตรง summon เนี่ยก็จะมีให้ summon skin นะฮะ Winter skin ตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมมีโอกาสได้ skin พิเศษนะครับก็สำหรับอีเวนต์รอบนี้ เพราะว่ามันเขียนว่า limited time only หมายความว่าถ้ามันหมดอีเวนต์เนี่ยก็จะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ skin นี้นะ เพราะว่า skin พวกนี้เนี่ยมันเอ่อสุ่มได้นะครับตรงนี้ skin banner นะ ประมาณนั้นนะคุณผู้ชม โอ้โห ตอนนี้ banner เรียกได้ว่าค่อนข้างเค็มนะฮะ ผมมีหมดแล้ว <laughs> คงไม่ต้องสุ่มอะไรนะ แล้วก็มาดูดิว่ามันมี buff ใหม่มาเพิ่มไหมเนี่ย ผมไม่ได้ดูเลย ไม่มี buff ใหม่มาเพิ่มนะฮะ buff มีเท่าเดิม ถือว่าทำ quest ด้วยละกันนะคุณผู้ชม สุ่ม buff นะครับทำ quest สุ่ม buff ก่อน สุ่ม buff ให้ตัวนี้แล้วกันครับ ห้ารอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคเค็ม quest เสร็จ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปดูสถานที่ต่อไปนะฮะ นั่นก็คือ story เพราะว่ามันจะมี story ใหม่อยู่ครับ ชื่อว่า Snowy Village นะฮะ เป็น story ใหม่ที่โลก สอง นั่นเองนะคุณผู้ชม ถ้าลงอินเนี่ย เราก็จะได้ตัวละครประมาณนี้ ได้ตัวใหม่ สอง ตัวนะฮะเวจิต้าแล้วก็เอ่อโกคูนะครับ อีกร่างหนึ่งประมาณนี้ damage เริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน เรียกได้ว่าเยอะนะ แล้วก็เป็นธาตุแสงด้วยนะครับธาตุแสง map นี้เนี่ยค่อนข้างน้อย ผมแนะนำว่าควรหานะ สอง ตัวนี้น่าจะเอามาฟิวชั่นกันได้ด้วยนะครับ ดูทรงแล้วมี Legend Stage ใหม่ด้วยนะคุณผู้ชม นี่แหละครับ Snowy Village ก็เลื่อนดูของได้ตามนี้เลย อันนี้ตัวจาก Demon Slayer นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวจากเออผมเคยอ่านในเว็บตูนนะ ตัววูคองนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ควรหานะ ไม่รู้ว่ามันใช้ตัวไหนในการทำ godly เหมือนกันนะ พูดตามตรงนะฮะ ผมก็ไม่รู้ ไม่รู้เลยนะฮะว่าใช้ตัวไหน แล้วก็ต่อไปครับไปดูกันต่อที่ raid มันจะมี raid ใหม่เข้ามานะฮะ นั่นก็คือ raid นี้ Aurora Winter Village นะฮะ raid นี้เลยมีโอกาสได้ตัวละครประมาณนี้ครับไอเมดโทชิโอนะฮะ ก็เป็นตัวจากบลีชแล้วก็ตัวนี้ไม่รู้มาจากไหนนะคุณผู้ชมธาตุที่เราจะเจอก็เป็นธาตุปกติก็น่าจะยากพอสมควรนะเท่าที่ผมเนี่ยแอบไปดูคนอื่นมานะฮะ แสดงว่าตึงแน่นอนนะคุณผู้ชมก็จะมีของตามนี้ด้วย ให้เราได้แลกกันนะฮะ ฉะนั้นผมคิดว่าค่อนข้างสำคัญเลยนะ raid ใหม่เพราะว่ามันน่าจะจำกัดเวลานะคุณผู้ชมตามนั้นเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองเล่น raid ใหม่ก็แล้วกันนะครับ อย่างแรกถ้า raid ใหม่ไม่ไหว ไปลง Legend Stage ถ้า Legend Stage ไม่ไหว ไปลง story ก่อนก็ตามนั้นละกันนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนทีมก่อน โอเคครับ เข้า map มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมีมอนออก สอง ทางจริง ๆ ด้วยนะฮะ มาทางนี้แล้วก็ทางนี้ ว้าว เล่นยากชัวร์ป้าบลาบไก่แบบนี้ มันไม่ง่ายแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะวางโบลี่เป็นตัวแรกแล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถตี full ได้นั่นเองนะฮะ full เอ โอ อี ดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้ามอนมาสองทางแบบนี้ก็วางโบลี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะสแปมวางตัวละครเพิ่มนะฮะ สแปมไปเยอะๆเลยนะคุณผู้ชม มอนมันเลือดเยอะอยู่นะฮะ นี่ ยี่สิบ ล้านเลือดเยอะมาก ต้องรีบสแปมวางตัวละครไปก่อน อย่างแรกเลย ไม่งั้นเนี่ยมอนเข้าบ้านแน่นอนนะฮะ ไม่น่าไหว นะวางตัวนี้ต่อ เอ้ยเดี๋ยวผมวางตัวนี้ก่อน อิจิโกะวางไปแล้ว วางตัวนี้ต่อนะฮะ วางตัวนี้ต่อ แล้วก็วางตัวนี้อีก อันนี้วางประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเค วางครบแล้วนะฮะ ตัวละครตอนนี้ โอเค โอเค ไหวอยู่นะฮะ โบรลี่ตัวแบกเลยรอบนี้ โอ้โห อย่างตึง โอเค เดี๋ยวอัปเกรดโบลี่ต่อแล้วกันนะฮะ อีกขั้นหนึ่งมันไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ อัปเกรดก่อน อัปเกรดตัวปั๊มเงินก่อน โอเค โกคูผมกะไว้ว่าจะอัปเกรดได้สุดเลยนะฮะ เพราะว่าโกคูเนี่ยมันจะมี skill nuke อยู่ บึ้มบัมใน map ได้นะฮะ น่าจะมีประโยชน์มากๆเนาะ โอเค โกคูอัปเกรดไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม เริ่มชิลแล้วนะฮะณตอนนี้ มีตัว damage แบบบึ้มบัมเลยนะฮะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย สมัยที่ผมยังไม่มีตัว godly เนี่ย น่าจะไม่ไหวนะฮะ น่าจะตึงมากกว่านี้แบบร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เผลอๆเนี่ยมอนเข้าบ้านตั้งแต่ wave แรกนะ ยากจริงครับคุณผู้ชม ค่อนข้างยากมากๆเลยนะฮะ โอ้โห อันนี้ไอดอลผมเนี่ยก็ปั๊มเงินแบบขีดสุดแล้วนะคุณผู้ชม ทุกตัวอยู่ในวงเนาะ ปั๊มเงินแบบ unlimited แล้วนะฮะ skill ก็สามารถกดได้นะ กดเล่นได้นะครับอันนี้ก็กดทิ้งไปเลยก็ได้นะ โอเค ตอนนี้โกคูผมนะครับ อัปเกรดสุดแล้ว ก็จะมี skill นี้แล้วนะฮะ Ultimate Kamehameha เนาะ เอาไว้กดใส่บอสนะฮะ เป็น nuke damage หนึ่งร้อย บี นะครับ เรียกได้ว่าแรงโคตร แล้วก็ต่อไปนะผมอัปเกรดตัวนี้แล้วกันนะครับ โจรูโนโจบาน่า เพราะว่ามันมี skill กดเหมือนกันนะ น่าจะมีประโยชน์พอสมควรเลยนะครับในการเล่นเนาะ แล้วก็ลดเลือดบอสได้ด้วยนะครับ น่าจะพอใช้ได้อยู่เนาะ บอสมันมาแล้วนะฮะ งั้นผม sell ตัวนี้ทิ้ง เงินก็ไม่พออยู่ดี โอ้ sell ทิ้ง ไม่พอ ไม่พอ ไม่พออยู่ดีนะฮะ เหลือสองตัว อ่า เดี๋ยวกด skill nuke เลยแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเค บึ้ม โอเค เหลือ หกสิบสาม บี หกสิบ บี ไหวไหม ไม่ไหวครับคุณผู้ชมบ้านแตกสลายขาดนะฮะ ก็พักแค่นี้แล้วกันนะสำหรับ raid เดี๋ยวเราจะไปลง Legend Stage ก่อนนะฮะ เพราะว่าเป้าหมายสำคัญของผมเนี่ย ในคลิปนี้นั่นก็คือการทำตัว godly ใหม่นั่นเองนะฮะสำคัญสุดแล้วนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวทำ godly ตัวใหม่ก่อน น่าจะดีสุด โอเค เดี๋ยวผมจะลง Legend Stage ด่านนี้ยาวๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมต้องการตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะมี skill reset cooldown นะครับของ Ability ซึ่งมันช่วยในการลงเอ่อ raid ใหม่ได้ดีมากๆเลยนะฮะ เห็นโกคูตอนฉีดไหมฉีดแล้วแบบเลือดบอสเหลือครึ่งเดียวนะฮะ ถ้าโกคูฉีดสองครั้งเนี่ยผมว่าบอสตาย ฉะนั้นตัว reset skill เนี่ยน่าจะดีมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ก่อนเป็นตัวแรก แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็คือตัวนี้เลยตัว godly เลยนะคุณผู้ชม หลังจากนั้นเราจะไปเล่น raid กัน น่าจะได้เล่น raid ในคลิปหน้านะ ดูทรงแล้ว เพราะว่าแค่ทำสองตัวนี้เนี่ยน่าจะกินเวลาไปเอ่อหลายวันนะคุณผู้ชมจากสภาพแล้วนะฮะ โอเค let's go เอ เอฟ เค ด่านนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ หลังจากการฟาร์ม Legend Stage มาอย่างยาวนานนะฮะ ในที่สุดผมก็ drop ตัวที่ผมต้องการแล้วเรียบร้อย drop มาถึง หก ตัวด้วยกันนะฮะ แต่พอผมเนี่ยไปดูวิธีการ EVO ตัวนี้ปุ๊บ เบรกแทบไม่ทันเลยนะ EVO โคตรจะยากเลยนะฮะ ฉะนั้นขอพับตัวนี้เนี่ยเก็บไว้ในคลังแบบนี้ก่อนยาวๆเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าในคลิปนี้ผมจะทำตัว godly ก่อนนะฮะ อ่าแล้วผมก็ฟาร์มตัวนี้มาเพิ่มด้วยนะครับ อีกหนึ่งตัวเมงูมิ เมงูมิเนี่ยมันคือวัตถุดิบในการที่เราจะทำสุกุนะให้กลายเป็นระดับ godly นั่นเองนะ ผมก็ฟาร์มเก็บไว้ก่อนนะคุณผู้ชม ในอนาคตเนี่ยยังไงก็ตามนะครับสุกุนะ godly เนี่ยมันก็จำเป็นเนาะ แล้วก็มาดูที่ Holiday Event กันดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเคลม pass ไปหมดแล้วเลเวลห้าสิบ ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ได้ตัวนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า pass เนี่ยผมน่าจะไม่เติมนะ เพราะว่ามันเออแผลเกือบลืมเลย เราต้องลุย story ก่อน นี่เลยครับ story Snowy Village นะฮะ ต้องลุยอันนี้ก่อน มันถึงจะปลดล็อกนั่นเอง โอเค เหมือนว่ามอนจะมาทางเดียวนะฮะ แต่ว่าเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย โอ้โห มอนเร็วจะจัดแน่นอนนะคุณผู้ชม ผมก็วางตัวนี้ไปก่อนเนาะเหมือนเดิมไอดอลนะฮะ อ่ะวางไปเลย เอามาใช้งานบ้างนะครับตัวนี้ ผมไม่ได้เอามาใช้งานเลย โอ้โหล้านเก้านะฮะ damage เริ่มต้น วางปุ๊บล้านเก้าเลย ก็เอามาลง story เนี่ย ถือว่าแจ่มแมวมากๆนะ ไอตัวนี้นะครับ เห็นไหม damage สามล้านแล้ว damage แบบบึ้มบั้มเลยนะฮะ ในช่วงแรกๆนะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยไอตัวนี้ damage มันจะลดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเนาะโอเค จบแล้วนะฮะสำหรับ story Snowy Village Act หกนะ ต่อไปก็ลุยกันต่อ Legend Stage เลยนะคุณผู้ชม Snowy Village นี่เลยครับ เริ่มจากด่านแรกเลยนะคุณผู้ชม ลงด่านแรกเนี่ยเราจะได้ Winter Essence ด้วยนะ แล้วก็ได้ Jewel รวมถึง อี เอ็กซ์ พี นะครับ Let's go โอเค เดี๋ยวผมจะลองวางแค่อิจิโกะตัวเดียวดูแล้วกันนะ ถ้าอิจิโกะตัวเดียวไหวเนี่ย ทุกคนก็น่าจะไหวนะฮะ กับการเล่น Legend Stage ด่านแรกแบบนี้อ่ะลองอิจิโกะตัวเดียวดู เหมือนจะไหวนะฮะ โอเค แล้วก็ auto upgrade on ไปเลยนะคุณผู้ชม น่าจะได้อยู่ วงอิจิโกะพี่แกค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะฮะ ก็ปล่อย เอ เอฟ เค แบบนี้ไปเลยนะคุณผู้ชม ผม AFK มาแล้วประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ มาดูซิว่าผม drop ตัวที่เอาไปทำ godly แล้วหรือยังนะฮะ มาดูที่ unit แล้วก็พิมพ์ไปว่าวูคอง โอเค ผม drop ไปแล้วนะฮะ ห้า ตัว what drop ซะเยอะเลยนะฮะ โอเค มาดูวิธีการ evo ขั้นแรกกันก่อนละกันว่า evo ยังไงนะครับคุณผู้ชม ดูตรงนี้ โอ้โห แอบใช้ของเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็จะใช้เป็น Winter Essence ซึ่งผมเนี่ยมีเยอะแล้ว แล้วก็ใช้ Slayer Halo นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่ารัดเกล้าหรือเปล่า น่าจะ craft ได้ ที่เหลือเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีพร้อมแล้ว ฉะนั้นไปดูสิ่งนี้ดีกว่าว่าเราสามารถ craft ได้หรือเปล่านะฮะ นี่เลยครับ craft ได้นะฮะ อ่า ก็ใช้ Rare Spirit Epic Legendary รวมถึง Mythic ด้วยนะฮะ craft เลย โอเค มีคุณผู้ชมเนี่ยชอบถามผมนะครับว่า Mythic Shard พี่มีเยอะจัง ฟาร์มจากไหน Mythic Shard เนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมฟาร์มเอาใน challenge นะฮะ ซึ่งฟาร์มไว้นานมากๆแล้ว ก่อน map นี้เนี่ยมันจะอัปเดตมี Seamless มีนู่นมีนี่มีนั่นนะคุณผู้ชม สมัยที่ยังไม่มาโลก สอง เลยนะ ก็ตอนนี้เนี่ยน่าจะยังฟาร์มได้อยู่นะคุณผู้ชม ฟาร์มใน challenge ได้เลยนะครับ ครับไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ เราก็จัดการ Evo ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ Evo เป็นร่าง God Form นะฮะ Evo ง่ายมากร่างนี้ปึ๊บ นี่ผมก็ได้มาเป็นร่างนี้แล้วร่าง God Form นะฮะ ดูซิว่าขั้นต่อไปเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง ขั้นต่อไปน่าจะเป็นขั้น Godly แล้ว เพราะตอนนี้เนี่ยเป็น Ultimate แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดู Blessing ก่อน Blessing เป็นไง วู้เฮ้ย ได้อยู่นะ นี่คือการ Evo ขั้นต่อไปนะฮะ ต้องใช้ Dragon Pillar นะฮะ หรือว่าเสามังกร หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ใช้ Helix of God Power นะฮะ Dragon Pillar เนี่ย craft แน่นอนชัวร์ป้าบ นี่เลยครับ craft มาได้เลยนะฮะ ทีนี้เราก็จะเหลือแค่ Helix of God Power นะคุณผู้ชม Helix of God Power เนี่ยเราต้องทำตาม quest ซึ่ง quest เนี่ยง่ายๆเลยครับ ดูตรงนี้ Wukong Supreme God นะฮะ อ่า อันนี้ผมก็เสร็จไปแล้วสอง quest ก็คือ quest ที่ผมเนี่ย เอ่อ มีวูคองร่าง God นะฮะ ก็เคลมไปได้เลย quest ที่สองเนี่ยก็คือผมเนี่ยต้องลง raid ยี่สิบห้า รอบ raid ไหนก็ได้นะฮะ เคลมไปได้เลย ส่วน quest นี้เนี่ยง่ายๆเลยครับคุณผู้ชม Boss Rush หกร้อย wave นะฮะ ประมาณนั้น ส่วนในนี้ผมต้องมี ห้าพัน boss token นะฮะ ก็คือ boss rush นั่นแหละคุณผู้ชม เอาเป็นว่าสอง quest นี้ไปเล่น boss rush นะฮะ quest นี้เราต้องมี Nether Essence ห้าร้อย อันนี้โคตรง่ายเลย quest นี้ ส่วน quest นี้เอ่อหา หนึ่งหมื่นห้าพัน คิวนะฮะ บนร่างวูคอง God Form ก็คือร่างที่เราเนี่ยได้มานะคุณผู้ชม ส่วน quest นี้น่าจะให้เราเนี่ยหาไอเทม หนึ่ง ชิ้น ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าหายังไงก็ไว้ก่อนนะครับอันนี้ quest นี้เขาบอกว่าจัดการบอส สิบห้า ตัวใน inn ค่อนข้างง่ายอันนี้นะฮะ แล้วก็ quest รองสุดท้ายก็คือให้เราเนี่ยจัดการ god ห้าสิบ ตัวใน boss rush นะฮะ ง่ายๆเลยครับ quest ส่วนใหญ่นะฮะ ให้เราเนี่ยไปเล่น boss rush นะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มทำ quest นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ quest นี้ quest นี้แล้วก็เอ่อ quest นี้นะครับคุณผู้ชมสาม quest นี้ก่อน quest อื่นเนี่ยมันอาจจะได้มาด้วยนะฮะ ก็ตามนั้น แน่นอนครับเราต้องไปเล่น boss rush โหมดนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเล่นโหมดนี้ไปเยอะมากๆแล้วนะฮะ เสียใจมากครับคุณผู้ชม แต่ว่า shop เนี่ยมันมี restock ด้วยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ ไปถึงเวลาเล่น boss rush อย่างยาวนานแล้วนะครับคุณผู้ชม
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เสร็จ quest ไปประมาณหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับ quest ทำ godly เนาะ นี่ผมเสร็จไปสาม quest แล้ว เหลือแค่ไม่กี่ quest ก็จะครบแล้วนะฮะ กับการทำตัว godly ตัวนี้กดเคลมไปได้เลยนะฮะสาม quest นี้ เหลือแค่เก็บ Nether Essence นะฮะ แล้วก็เก็บคิวของไอตัวนี้ แล้วก็ไปลง inn นะครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็น inn ไหนก็ได้ อันนี้ก็ไม่ค่อยยากนะคุณผู้ชมค่อนข้างง่ายเลยนะฮะ แล้วก็ให้เราเนี่ยหาของชิ้นนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องเปิด YouTube ดูนะ ถ้าไม่เปิดเนี่ยไม่รู้แน่นอนนะครับว่าอยู่ตรงไหนเนาะไปลุยกันต่อดีกว่ากับการเก็บ essence เดี๋ยวเกือบลืมเราเนี่ยจะต้อง craft ของด้วยใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยผมมาดูแป๊บนะครับ ตรงจุด craft ของเนี่ยมันต้องใช้อะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่า essence ผมเนี่ยมีเท่าไหร่นะฮะ ผมดูแป๊บหนึ่ง Cosmic Essence ผมมีอยู่ สี่สิบห้า มันต้องใช้ Cosmic Essence เท่าไหร่ มาดูตรงนี้ แล้วก็ดูซิว่าใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวผม craft อันนี้มาก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม Empty Helix นะครับ craft มาไว้ก่อน เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมมีแล้ว ผมทำเก็บไปแล้วนะฮะ เพราะว่าผมคิดว่ามันจะต้องมีตัว godly ใหม่เข้ามา ผมก็เลยทำเก็บไปแล้ว อันนี้เนี่ยง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมเผื่อมีคนไม่รู้ ให้เราเนี่ย craft อันนี้มาก่อนนะครับ Empty หลอดเปล่าๆแบบนี้ ก็ใช้โก ห้าพัน แล้วก็ใช้ Mythic Spirit Shard นะครับ สิบ ชิ้น แล้วหลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยไปลง inn นะฮะ เก็บเลือดของบอสมา โอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมมันจะ drop แบบอัตโนมัติเลยนะฮะ เมื่อเราได้แล้วเนี่ยหลอดมันก็จะกลายเป็นหลอดแบบนี้ หลอดสีเหลืองแบบนี้นะฮะ เมื่อได้หลอดนี้มาแล้วให้ craft เป็น Empty Helix ก็ craft ได้เลยนะ แต่ว่าเหมือนว่า Cosmic Essence ผมเนี่ยจะไม่พอ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องทำเอ่อ Cosmic Essence ก่อนนะฮะ อันนี้ขาดเท่าไหร่ ผมมีอยู่รู้สึกว่า สี่สิบห้า นี่มี สี่สิบห้า ก็ craft มา ห้า นะครับ อันนี้ผมมีอยู่ สี่ร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สองร้อย โอเค ก็ craft ได้ craft อีก ห้า แล้วก็ craft เป็นอันนี้ครับ Empty Helix นะฮะ craft รอเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องมา craft เป็นอันนี้ Helix of God Power มันก็ต้องใช้ Empty Helix อยู่แล้ว ก็ craft เก็บไปเลยนะครับปึ๊บ โอเคเรียบร้อยได้ Empty Helix มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรามาดูตรงนี้ว่ามันต้องใช้อะไรอีก อันนี้ก็ต้องใช้ Gem of God Power นะครับ อันนี้เนี่ยได้จาก quest ก็ต้องทำ quest ได้หมดก่อน ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากแล้วหลังจากนี้นะฮะ ไปลุยเลยดีกว่ากับการเก็บ Nether Essence นะคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะได้มาครบแล้วนะฮะสำหรับ Nether Essence เนาะอ่าผมมีอยู่ หกร้อยสิบสี่ Nether Essence ถือว่าเจ๋งแจ๋ว <laughs> ได้เลยนะฮะ แล้วก็มารับ quest ได้เรียบร้อย วูคอง Supreme God ก็กดเคลมไปได้เลย เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็จะเหลืออีกแค่ สาม quest เท่านั้นนะคุณผู้ชม ก็จะ EVO ได้แล้วนะฮะ มี quest นี้ quest คิวนะฮะ quest จัดการบอส สิบห้า ตัวในโหมด Infinite quest สุดท้ายเนี่ย quest นี้นะครับเราต้องทำในอินเนาะ ฉะนั้นไปลงอินกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม let's go ครับ ก็ลงเป็นด่านนี้เลยนะคุณผู้ชม Infinite นะฮะ ผมก็จะลงแบบ normal ละกันเนาะ let's go ครับ วางตัวนี้ละกัน วางไปเลยนะฮะ เหมือนว่ามอนที่เราเจอจะเป็นธาตุน้ำแฮะ จริงๆเอาธาตุพืชมาน่าจะแจ่มสุดเนาะ เออผมเอาธาตุพืชมาอยู่ สองตัว ก็น่าจะเล่นได้อยู่นะฮะ ผมวางแถวๆนี้แหละ มันจะได้เพิ่มเงินให้กับตัวนี้ด้วยนะฮะ เพิ่มการผลิตเงินแบบตึงๆ ตัวนี้วางได้กี่ตัวเอ่ยเดี๋ยวผมลองวางดูหนึ่งอุ้ยวางได้แค่หนึ่งตัว โอ้โห buff กริสเน้นๆครับไปตัวนี้ ต้องสุ่มให้ได้ buff กริสเท่านั้นนะฮะ ไม่ได้ buff กริสนี่คือจบเลย แล้วก็ผมจะเดินมาตรงนี้ นี่ครับ อันนี้คือ quest นะฮะ quest ที่ให้เราเนี่ยหาของก็คือ quest นี้ ให้คุยไปเลยนะฮะ อ่า เราก็จะได้ของมาของตาม quest อ่ะ ก็น่าจะได้แล้วหรือเปล่า น่าจะได้แล้วนะฮะ มั้ง ผมไม่ชัวร์นะ โอเค ผมได้มาแล้วนะฮะ quest เสร็จแล้ว แค่นี้ easy มาก ที่เหลือก็คือ quest คิวนะครับ แล้วก็ quest จัดการบอส เดี๋ยวผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ จัดการบอส สิบห้า ตัวเองในอิน โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะทำ quest เสร็จแล้วนะฮะ เสร็จทุก quest แล้วนะคุณผู้ชม ทั้ง quest เก็บคิว ทั้ง quest จัดการบอส ทั้ง quest หาของนะฮะ ก็เคลมไปได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เก็บ quest สุดท้ายไปด้วยนะครับ เราจะได้มาเป็น Gem of God Power เก็บมาเลยครับ เมื่อเราได้ของชิ้นนี้มาแล้วนะฮะ ให้เราเนี่ยมา craft ที่ Divine Crafter นะฮะ เราก็ craft เป็น Helix of God Power ได้เลยนะฮะ craft เรียบร้อย หลังจากนี้เนี่ยผมก็จะสามารถ EVO ได้แล้วเป็นระดับ Godly วัตถุดิบพร้อมหมดแล้วนะฮะ นี่ แล้วก็ก่อนที่จะ EVO นะฮะ มีหลายคนเนี่ยสอนผมไว้ว่า พี่ครับควรทำ stat ให้มันสวยกว่านี้ก่อนให้เป็นแบบว่า เอส เอส ก่อนนะฮะ เพราะว่า EVO แล้วเนี่ยมันจะได้กลายเป็น เอส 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 นั่นเองนะคุณผู้ชมระดับมันจะเลื่อนมาอีกหนึ่งขั้นนะฮะ ฉะนั้นผมก็จะมาปั้น stat สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมให้ damage เนี่ยมันเป็น เอส เอส ละกันนะฮะ เอส เอส ที่ damage แบบนี้แหละได้แล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็ เอส พี เอ ก็รีสักหน่อยนะฮะ เป็นไปได้ก็รีให้มันได้ S สามตัวแบบนี้ โหโคตรสวย มาพร้อม EVO แล้วแบบนี้ผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มแล้วนะฮะ แล้วก็ปลดล็อกได้เลยครับ EVO ได้เลยครับคุณผู้ชมก็จะกลายเป็นร่างนี้นะฮะ Supreme God Power ปึ๊บ What What again โอเค รอบนี้ได้แล้วนะฮะ <laughs> ลำบากลำบนเหลือเกินนะคุณผู้ชม อ่า ก็เป็นวูคอง Supreme God ระดับ Godly น่าจะได้เอ่อฉายามาด้วยนะ เดี๋ยวผมดูแป๊บว่าผมเนี่ยได้ฉายาหรือเปล่านะฮะ ดูตรงนี้ ฉายาน่าจะเป็นอันนี้นะฮะ นี่เลยฉายา อู้ ฉายาโคตรเท่ ไหนดูซิมี blessing หรือเปล่านะฮะล็อกไว้ก่อนเลย มี blessing ไหม มี blessing ด้วยนะฮะ blessing ก็จะเป็นประมาณนี้ถือว่าเทโคตรแล้วตอนนี้เนี่ยคูณสี่ทำงานแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาสุ่ม buff ให้กับตัวนี้เลยนะคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะอ่ะจัดเลยขอแค่กลิสกับอวตารเท่านั้นนะฮะ let's go สุ่มยาวๆเลยนะฮะ มันต้องได้ buff ดีๆบ้างแล้ววะ roll ไปยาวๆเลย หุ้ย buff อะไรเอ่ย ได้อวตารมานะฮะโอ้โห ผมว่ามันยังไม่เฟี้ยวจริงๆมันต้องไปต่อนะโอเคเดี๋ยวผมล็อกเป็น buff กริดเลยละกันนะฮะแล้วก็ roll ไปยาวๆสุ่มไปยาวๆเลยนะฮะ เฮ้ยมาว่ะในที่สุด buff กริดก็มาแล้วนะฮะให้กับตัว godly ตัวนี้ตัวที่สามของทีมผมวูคอง Supreme God นะฮะโอ้โห โคตรดวงดีเลยนะฮะถ้าคนดูเนี่ยอยากดวงดีแบบนี้อย่าลืมนะคอมเมนต์เก้าเก้าแม้ว่าจะไม่ช่วย buff ดวงแต่ว่าผมจะได้รู้นะฮะว่าคุณผู้ชมเนี่ยดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกันคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะฮะมาดูซิว่าตอนนี้ damage เท่าไหร่ตอนนี้ damage ตัวนี้นะฮะ สี่แสนหกหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบหก แรงโคตร damage ก็จะเป็น เอส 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 แบบนี้นะฮะความสามารถของ godly ตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าบวกสามสิบห้า damage ทีม DoT ก็คือถ้าเราเอาตัวเอ่อพวกตีเผาไหม้ตีเลือดไหลเนี่ยมันจะเผาไหม้และเลือดไหลแรงขึ้นประมาณนั้นเลยนะฮะเหมาะมากๆกับใครที่แบบว่าใช้อิจิโกะอะไรประมาณนี้ดีมากๆเลยนะฮะของดีเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามันไป up level ก่อนแล้วก็ skill tree เนี่ยอัพได้แล้วนะฮะ skill tree เนี่ยผมจะอัพเป็นสาย cri เหมือนเดิมนะครับสาย cri มันน่าจะดีสุดแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามันเนี่ยไป up level ก่อนแล้วผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวนะผมได้ตัวนี้มาด้วยนี่หว่าตอนที่ผมเนี่ยเออทำ quest นะฮะนี่โกคูที่มัน drop ในอินเนาะคุณผู้ชมโกคูอันนี้เฮ้ย น่าสนใจนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถฟิวชั่นเป็นร่างนี้ได้เลยนะฮะเฮ้ยหรือว่าเราทำตัวนี้ด้วยดีจะได้แบบทีเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าอันนี้เนี่ย craft ได้เลยหรือเปล่า craft ได้เลยโอเคผมทำตัวนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะนี่ผม drop มาทั้งสองตัวแล้วเวจิต้าโกคูสองตัวนี้เนี่ย drop ในอินนะฮะด่าน Snowy Village เนาะก็สามารถทำได้เลยนะเป็นร่างนี้ Heavenly Fighter นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันยอมเสีย Mythic Spirit Shard นะฮะ ปึ๊บ เรียบร้อย Evo เสร็จนะฮะตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสนะฉะนั้นเรื่อง stat ก็ช่างมันนะฮะก็เป็นประมาณนี้แหละมาดู blessing หน่อย อุ้ย blessing เท่เว้ยอันนี้แต่ว่าผมชอบ blessing อันนี้มากกว่า เท่กว่าเพราะทำยากกว่าเดี๋ยวผมมาสุ่ม stat นิดนึงแล้วกันนะอ่ะสุ่มสักหน่อยนะฮะโอเค S บวกก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับตัวนี้ ปั้นไว้แค่นี้แล้วก็ผมเนี่ยจะมาสุ่ม buff ให้หน่อยแล้วกันขอเป็น buff กริสไม่ก็ buff อวตารนะฮะมันจะดีมาก โอเค ในที่สุดผมก็ได้ buff ที่ต้องการนะฮะ Overlord ก็ได้วะ โอ้โหกะไว้ว่าจะเอามาแค่รีวิวเองนะฮะ สุ่มเสียไปเยอะเลยครับอันนี้ คุ้มไหมเนี่ย อ่ะ ใส่มาแล้วกันนะฮะ ผมจะเอามันไป up level เนาะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะได้ฟาร์มคิวหรือเปล่า เพราะค่าวางพี่แกเนี่ย สามพันแปดร้อย โคตรแพงเลยนะฮะ ผมฟาร์มคิวกับฟาร์มเลเวลเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการอัพ skill tree ตัวนี้ก่อน ยังไม่ได้อัพเลยนะคุณผู้ชม แม้ว่า buff จะเป็นแค่ Overlord นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ damage ถึง สอง ล้านแล้ว เดี๋ยวผมจะอัพ skill tree ก่อน เดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวจากตัวละครน้ำจิ้มก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวนี้ค่าวางก็จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ โคตรจะแพงเลยนะฮะ วางไปเลยครับปึ๊บ นี่ เมื่อเราวางไปแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย damage ก็จะอยู่ที่ สองล้านสามแสนแปดหมื่น นะฮะ โอ้โห ตีโคตรแรงเลยนะฮะ แม้ว่าจะเป็นแค่ buff Overlord แต่ว่า damage มาขนาดนี้ ถือว่าค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะฮะ ระยะอยู่ที่ ห้าสิบสอง เนาะ แล้วก็ เอส พี เอ นะครับ หนึ่งจุดเก้า วิ ถ้าเล่นสาย เอส พี เอ เนี่ย อัพต้นไม้สาย เอส พี เอ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ตีเร็วแบบโคตรๆเลยนะฮะ เก่งนะเนี่ย เป็นเล่นเลยนะ มาดู passive กันดีกว่านะฮะ ตัวนี้ passive คืออะไรเอ่ย passive ตัวนี้ชื่อว่า Warrior of Heaven นะฮะ นักรบสวรรค์ทำ damage กับบอสมากกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดหนึ่ง damage สองล้านเก้า อัปเกรดสี่ skill เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีครับ เป็นการโจมตีแบบนี้ อัปเกรดเจ็ดก็จะตีประมาณนี้นะฮะ เป็น Circle เอ โอ อี ที่เรียกได้ว่าวงโคตรกว้างเลยนะฮะ วงอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด damage สามสิบเก้า ล้าน แล้วก็ เอส พี เอ สี่จุดเจ็ด นะฮะ ตีเร็วมาก อัปเกรดแปด อัปเกรดเก้า และอัปเกรดสิบ นะฮะ อัปเกรดสิบ เนี่ย damage ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะฮะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดสอง นั่นเอง เอส พี เอ สี่จุดเจ็ด วินะฮะ ตีเร็วมาก มาดูในเรื่อง skill active กันดีกว่านะฮะ skill กดทำอะไรได้ตัวนี้ จะทำลายมอนทุกตัวใน map เลยนะฮะ แต่ว่ากับบอสเนี่ย จะทำ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเลือดบอสณขนาดนั้น ว้าว ถือว่าเป็นตัวที่ดีในการจัดการบอส บอสเลือดเท่าไหร่ไม่เกี่ยง เพราะว่ามันทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ อุ้ย โหดมาก แต่อัปเกรดเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหม อัปเกรดโคตรแพงเลยนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ให้ดู Soul Finisher ปึ๊บ วะแสดงว่าตัวละคร bug อยู่ น่าจะ bug อยู่นะคุณผู้ชม มันไม่โจมตี โอเคก็ตามนั้นนะฮะ ตัวต่อไปนะฮะ ไฮไลท์ของคลิปนี้เลย จินโมริ Supreme God นั่นเอง ตัว godly ใหม่นะฮะ ธาตุพืช แล้วก็เป็น buff กริสอีกด้วยนะฮะ damage stat นะฮะ เอส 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 โคตรโหด ส่วน passive ของ godly นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีม dot damage ก็คือถ้าตัวนี้เนี่ยใส่เป็นตัวแรกนะฮะ dot damage ทั้งทีมจะแรงกว่าเดิม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ dot damage ก็คือตีติดเลือดไหล ไฟไหม้ไฟเผาอะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชม วางไปแล้วนะฮะ การโจมตีก็จะประมาณนี้ นี่คือการโจมตีแบบแรกนะฮะ เรามาดู damage ดีกว่า damage อยู่ที่ นึ่งจุดเก้าสาม ล้านนั่นเองนะฮะแล้วก็ระยะ ห้าสิบหกจุดห้า นะระยะค่อนข้างดีตีค่อนข้างเร็วนะฮะสามวิแล้วก็จะมีในเรื่องของการตีติดกระดูกหักด้วยนะเป็นสถานะที่ใช้ในการ support ได้ดีมากครับสถานะนี้เรามาดูในเรื่อง passive กันดีกว่านะฮะเห็นตรงนี้ไหมมันมีร่างแยกนะอันนี้แหละคือ passive passive ก็คือ The Monkey Says นะครับเขาบอกว่าทุกๆการโจมตีสิบครั้งนะครับจะ summon ร่างโคลนมาร่างโคลนเนี่ยจะทำ damage แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากร่างหลักณขนาดนั้นนะครับก็คือถ้าร่างหลัก damage ตอนนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยก็จะทำ damage สิบประมาณนั้นนะคุณผู้ชมแล้วก็เอ่อมันจะ buff ตัวมันเองด้วยนะครับ buff ระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบ วินะครับเออไอร่างโคลนเนี่ยมันสูงสุดห้าตัวนะเรียกลิงจ๋อออกมารุมยำนะฮะ อัปเกรดหนึ่งนะฮะ damage สี่จุดเก้าแปด ล้านอัปเกรดสอง เก้า ล้านนะฮะอัปเกรดสาม skill ใหม่ประมาณนี้โจมตี full ในอัปเกรดสามและร่างโคลนเนี่ยมันก็จะโจมตีแบบเดียวกันด้วยนะอัปเกรดสี่ damage สามสิบห้า ล้านนะฮะอัปเกรดห้า หก เจ็ดอัปเกรดแปดนะครับการโจมตีก็ยังคงเป็น full เอ โอ อี เนาะแต่ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วนะฮะตีแบบนี้ ตีติดสายฟ้าแบบพิเศษด้วย โอ้โหผมจำได้ว่าสถานะสายฟ้าเนี่ยเป็นสถานะที่ใช้ในการ support ได้ดีมากๆนะฮะตัวละครศัตรูเนี่ยมันจะชะงักนะฮะเป็นช่วงๆเลยแล้วก็เหมือนว่าตีติดกระดูกหักด้วยปะตีติดกระดูกหักด้วยนะฮะตีติดสองสถานะผมว่าจินโมริตัว godly ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว godly support ที่ดีมากๆเลยนะอัปเกรดเก้าอัปเกรดสิบนี่คืออัปเกรดสุดท้ายแล้วนะครับ damage หลักอยู่ที่แปดสิบเอ็ดล้านนะฮะ damage สายฟ้าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้านอย่าลืมนะว่ามันมีร่างแยกด้วยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะผมเห็นประกาศของ The Boss เนี่ยเขาบอกว่า Dio Godly เนี่ยจะกลับมาทำได้แล้วหรือว่าคลิปหน้าผมจะทำ Dio Godly ดีเอาเป็นว่าติดตามรับชมแล้วกันนะฮะคลิปนี้ประมาณนี้ถ้าใครชอบฝากกันกดไลค์ชอบมากๆฝากกันกด sub แน่นอนครับไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ